สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ จ๋า มื้อนี้ยายสุ่มสิหมกปลา ยายสุ่มใส่เครื่องแล้วจ้ะ ยายสุ่มลืมกดแหมพี่น้อง ลืมกด <laughs> ตอนปรุงแหมจ้ะ ยายสุ่มลืมหยังวะติ ลืมกดโทร ลืมกด โอ๊ย แสงได้บ่ แสงได้ไหมเอ่ย สิหมกปลาซิว ไปเพลแหมพี่น้อง ไปเพลไปจักหันนี่แหม มื้ออื่นเพิ่นสิตักบาตร แล้วมื้อนี้เพิ่นบวชหยังก็พี่น้อง เพิ่นบวชเณรภาคฤดูร้อน หมกใส่ใบตองสาดเลยจ้ะ หมกปลาแก้ว ปลาซิวแก้ว หมกปลาซิวแก้ว ยายสุ่มปรุงก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง กะเกลือ น้ำปลาร้า เกลือนิดหน่อย น้ำปลาร้า ชูรส รสดี แค่นั้น แล้วก็หั่นหอม มีใบแมงลัก แล้วมีหอมแดง แล้วมีต้นหอม บ่มีอันนั้นเนาะพี่น้อง บ่มีผักขะแยง แล้วก็พริกซอยใส่ ปรุง ยายสุ่มหมกกินไปละสองหมก อันนี้สิหมกไว้ไปวัดจ้ะ กินข้าวเช้าไปแล้ว เพราะหมกปลาแก้ว ปลาซิวแก้ว ซื้อเพิ่น เพิ่นเฮ็ดห่อละ 20 นี่ ห่อแนวนี้ ยายสุ่มก็สิหมก หมกปิ้งแหมจ้ะ หมกใส่ไอ้เนี่ยปิ้ง ดังถ่านแล้วเมื่อกี้ เอาจะซื้อมาห้าหมก ก็ได้ห้าหมกแหมพี่น้อง หมกใหญ่ๆ หมกละ 20 บาท ได้บักหลายหนึ่ง ได้เยอะ 100 อะพี่น้อง เพิ่นขายโลละ 100 แต่ยายสุ่มซื้อเป็นห่อ เพิ่นเฮ็ดห่อละ 20 เฮ็ดห่อละ 20 กะซื้อห้าห่อก็ 100 ได้หลายกว่ากิโลพี่น้อง เพราะยายสุ่มหมกไปละสองหมก หมกเอาไว้ไปวัด จักหันแหน่เพลแหน่พี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นสิตักบาตรยายสุ่ม บวชเณรภาคฤดูร้อน มื้ออื่นเพิ่นสิ โอ้ย พี่น้อง หมกไปละสองห่อ สองห่อใหญ่ๆ นี่ก็สิได้สามห่อใหญ่ๆ อีก เยียะ จริงต้องเป็นห่อใหญ่ว่า แต่ใบตองมันมีอยู่แค่นี้แม่จ้ะ ตองมันมีอยู่แค่นี้ ได้อีกได้พี่น้อง ลองเบิ่ง ลองห่อเบิ่งมันได้บ่ตัวนี้ ใส่อันเบิดทั้งสามห่อนี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นี่ หนึ่งหมก สองหมก พี่น้องให้เบิ่ง สามหมกจ้ะ ได้สามหมกใหญ่ๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย หมกไปแล้วสองหมก ปลาสดๆ แม่น้ำมูลเพิ่นไปสอนมา เพิ่นก็มาขายคนละหมู่บ้านนี่ล่ะ ใกล้ๆ กัน บ่ถึง ห่างกันไม่ถึง 1 กิโลนะคะ หมู่บ้านที่เพิ่นไปสอนปลาแก้วมาขายนะ หมกปิ้งใส่นี่ เห็นไหมพี่น้อง ปิ้งใส่เหล็กย่าง หมกใบตองแต่ก็ปิ้งเอาแหม ใบตองใบใดใหญ่ใส่หลาย ใบใดน้อยใส่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ใบตองก็มีใบน้อยใบใหญ่ ใบตองสาด ไม่ได้หมกใบตองกล้วยเด้อจ้ะ หมกใบตองสาด โอเค เรามาทำการหมกแล้วไปย่างกันเลย หมกไฟอ่อนๆ พี่น้อง ให้มันค่อยหมไปเรื่อย หมคืออะไร หมก็คือระอุ <laughs> น้องเอ้ย ภาษาอีหยังล่ะ ภาษาอีสานวันละคำบ่ ภาษาอีสานวันละคำ อยู่บ้านผู้เดียวพี่น้อง เขาไปอันนั้น เตรียมเฮ็ดของออกไปวัด อันที่ว่าบวชเณรภาคฤดูร้อนที่ยายสุ่มเมื่อวานนี้เนาะ นี่ยายสุ่มถ่ายแล้ว ยายสุ่มก็สิลงคลิปเลยเนาะจ้ะ บวชเณรภาคฤดูร้อน ใบนี้ใบตองมันใบน้อย หมกนี่มันอาจสิน้อยแน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หมกนี้จะเล็กไปหน่อยเพราะว่า ยังอีกหมกหนึ่ง เดี๋ยวค่อยขัดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยขัดไว้ นี่หมกที่สามจ้ะ พี่น้อง หน้ายายสุ่มก็สิแหล่แน่เนาะ ผิวก็สิแหล่ <laughs> ยายสุ่มมาอยู่บ้านอาบน้ำบาดาลเนาะ อาบน้ำบาดาลมันก็สิบ่ปานใด ไป เดี๋ยวให้ยายสุ่มห่อมันแล้วก่อน ยายสุ่มพาไปย่างอีกทีหนึ่ง เอ้ย น้อง มาย่างกันเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้ว เอาขี้เถ้ากลบ ไฟมันแฮงหลายก็ต้องขี้เถ้ากลบ ฮู้ เอาไงดีอะ ไม่ได้นะพี่น้องจ๋า ต้องขยับไปอีกนิดแล้ว หม้อห่อเล็กๆ นี่ต้องมาพี้พี่น้อง อุ๊ย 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 ห่อเล็กๆ ต้องมานี่ เพราะสันมันสิสุกบ่ทันกันไหมจ๊ะ โอ๊ย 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 เนาะ นี่เนาะ ไม้ขัดก่อน จ้ะ ปิ้งปลา หมกอะไรนะ หมกปลาซิวแก้ว ตอนปรุงยายสุ่มลืมเปิดอันนั้น ยายสุ่มกินไปแล้วได้พี่น้อง ย่างไปละรอบหนึ่ง หมกไปละรอบหนึ่ง อันนี้สูตรยายสุ่มเฮ็ดไว้ไปวัดจ้ะ อันนี้ทำไว้ไปวัดจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้องจ๋า ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายสุ่มแหน่เด้อจ้ะ ยายสุ่มมาอยู่บ้านจ้ะ อยู่บ้านผู้เดียว ขอโทษที <laughs> กล้องอาจจะยังไม่ได้มุมดี ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะคะ โอ้ย ยังเหลืออีกเหรอ นั่งคุยกันก่อนก็ได้ปะ ยายสุ่มนึกว่าได้เวลาละปะ ไปดูซิว่า ร้อนจ๋าพี่น้องจ๋า มันร้อน มานั่งนำพัดลม หน้าพัดลม ตื่นขึ้นมาก็ซื้อนู่นนี่นู่นนี่นั่นนะพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ย จะร้อนไปหน่อย ขอโทษที ขอโทษที ภาพอาจจะยังไม่ได้ที่เนาะ